สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
หมิงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงรวมผ้าเอวยางยืดนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 3,400 บาท หมวดสินค้าราคาประหยัดนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 150-180 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 18 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานรวมผ้าเอวยางยืดเป็นงานกางเกง free size ก็ว่าได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแบบว่าเอาไปขายให้กลุ่มแม่บ้านได้กลุ่มวัยทำงานได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นรวมเนื้อผ้าอย่างที่แจ้งเลย ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าของเขานะคะ เป็นเอวยางยืด หรือจะเรียกว่า free size ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์
ได้ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ สามารถใส่ได้ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า ลูกค้าอยู่ในนี้มีรวมเนื้อผ้ามาให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายค่ะ
ใช่ค่ะต้นทุนก็สุดคุ้มด้วย18 บาทเท่านั้นลูกค้าจากกระสอบนี้ราคาประหยัดไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
3,400 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าชอบสามารถ CF ได้เลยนะเพราะว่าหมวดนี้ตอนนี้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าณตอนนี้นะ ลูกค้าสนใจนะคะ CF ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า 3,400 บาท ลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอน
ค่ะ
3,400 บาท ลูกค้าจ๋าหมวดราคาประหยัดแล้วก็เกรด A ลูกค้าจ๋าต้นทุนหลักสิบค่ะ
ค่ะ
18 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
18 บาทเท่านั้นต้นทุนของเขาป้าด
สุดคุ้มมาก
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า
ใช่ค่ะคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจะสนใจหรือชอบนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้ทั้งหมดนี้เลยได้ที่น้ำหนัก 45 กิโลจ่ายยอดเพียง
ค่ะ
3,400 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ต้นทุนหลักสิบอย่างที่พี่นางแจ้งค่ะ18 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าคัดเกรด A ของทางบริษัทบัคเรานะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะเอวยังเสียยังตายอาจมีเจอบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ 18 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ไม่อึดอัดไม่คันคายค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
18 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถใส่ทำงานได้นะ ไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวนะคะ
ได้ค่ะ
ใส่ลำลอง ใส่ทำงานได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เป็นเอวยางยืดหรือเอว free size นั่นเอง ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สวยๆเยอะๆอุ้ยตัวนี้เป็นทรงเป็นคล้ายๆทรงกระโปรง
อุ้ย ค่ะ อันนี้เป็นทรงแบบว่าหนุ่มเอ้ยหนุ่ม
อุ้ยตัวนี้สวย ออฟฟิศ
สาวออฟฟิศกลุ่มออฟฟิศใส่ได้นะคะลูกค้าจะใส่ไปกินหมูกระทะตอนเย็นก็ได้นะไม่อึดอัดด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะสนใจ CF ได้เลย 3,400 บาทเท่านั้นลูกค้าดูค่ะป้าเป็นทรงแบบว่าเหมือนทรงกระโปรงแบบนี้ขายาวทรงกระโปรงอ่ะลูกค้า
ค่ะ อุ้ยสวยนะ
18 บาท
มาจากบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเหรอคะ
น่าจะบ้านเดียวกันเหมือนสีเดียวกันเลย
อ่ะเหมือนกัน
อ่ะ ตามพี่นางไปด้วย อันนี้ด้วยนะคะลูกค้าจะคะโทนสีคะลวดลายมาเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะอยู่ในนี้มีทั้งสีพื้น
ค่ะ
มีทั้งสีแบบว่ากลุ่มออฟฟิศมีทั้งเป็นแบบว่าเนื้อผ้าที่แบบว่าหลากหลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะ
ค่ะ
สนใจก็สามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าสามารถ
อันนี้ The North Face ค่ะ
CF เข้ามาได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
3,400 บาทเท่านั้นนะคะสุดคุ้มราคาประหยัดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เกรด A ด้วยแล้วก็ต้นทุน 18 บาทด้วยลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนนะณตอนนี้นะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋าณตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ต้นทุน 18 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นบางตัวถ้าเป็นแนวแฟชั่นแบบนี้
ค่ะ
ลูกค้าขายแบบแนวเสื้อครอปหรือว่าแฟชั่นผู้ห้ญิงอยู่แล้วเอาไปจับ
ได
mix จับ match ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋า45 โลค่ะ 3,400 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสุดคุ้มลูกค้าได้ทุกวัยเลยนะวัยรุ่นวัยทำงานกลางคนแม่บ้านค่ะออฟฟิศค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกวัยของผู้หญิงเราเลยแล้วลูกค้าต้นทุน
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
18 บาทราคาสุดคุ้มด้วยราคาประหยัดด้วยคุณภาพเกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจะหมวดนี้สุดคุ้มอย่างที่พี่นางแจ้งเลย
ค่ะ
ราคาก็ประหยัดนะคะเกรด A ด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
อุ้ยป้ายห้อยค่ะ
ปาร์ต
ป้ายห้อยก็มีมานะคะทรงขาเขามีคะมาเลย
ค่ะ
เป็นทั้งกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ เป็นออกแนวทรงกระโปรงก็มีติดมาบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้การันตีว่าทรงแบบไหนจะมาเยอะหรือมาน้อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะขึ้นอยู่แล้วแต่กระสอบนะคะ แต่ถ้าชอบกระสอบนี้กระสอบรีวิวนะคะ ลูกค้าจ๋า CF ได้เลยค่ะ รับเป็นกระสอบรีวิวไปได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีคล้ามานะคะลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีสุภาพหรืออาจจะมีแบบว่าโทนสีสันนะคะมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าเป็นสีพื้นเป็นลายดอกเป็นลายริ้วเป็นลายจุดนะคะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายอยู่ในนี้นะคะแต่ยังคงเน้นที่เอวยางยืดนะคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะไซส์ S ไซส์ M ใส่ด้วยกันได้ไซส์ M ไซส์ L ใส่ด้วยกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจะบางตัวนะคะ ลูกค้าจะ up ทำราคาได้เลยนะ แต่แนะนำให้ลูกค้าเอาไปซักไปรีดนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวนี้ลูกค้าจ๋าถ้ารีดขึ้นมาทรงของเขาจะสวยเลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าพบเจอกันรายการสุดท้ายของวันนี้ลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ลูกค้าจ๋ากดติดตามเพจของบักไว้ด้วยนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ใกล้จะหมดเขตแล้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับสมาชิกบักทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าสมาชิกบักของเรา ต้องการสินค้าหมวดไหนนะคะ ที่จัดโปรในเดือนนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถนะคะ ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าแต่ละเดือนโปรโมชั่นที่เราจัดขึ้นมาให้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ซ้ำรายการกันเลยทีเดียวนะ
อุ้ยทรงกระโปรงออกมาเยอะนะพี่นาง
ป้าสวยอ่ะ
เหมือนแบบมาจากบ้านเดียวกันเลยเนาะแต่ว่าเขามาคนละโทนสีลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน18บาทนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นออกแนวกระโปรงอย่างนี้ลูกค้าไปขายตัวละ100ได้เลยนะคะคือแบบว่าให้ด่วนให้เร็วให้ไวก็89บาทไปเลย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าขาแต่ต้นทุนของเขาเพียงแค่18บาทเท่านั้นเป็นการประมาณการนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋า18 บาทเท่านั้นต่อตัวลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงเด้อว่าไซส์ M จะใส่ไม่ได้
ค่ะ
ไซส์ L จะใส่ไม่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดหรือจะเรียกอีกแบบว่า
ค่ะเอวฟรีไซส์
free size ก็ได้นะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋า
ค่ะ
อยู่ในนี้แล้วก็เป็นเนื้อผ้าบางเบานะ ลูกค้าเป็นรวมเนื้อผ้ามาให้อยู่ในนี้เลยทรงขาก็มีคละนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นคล้ายๆ กับอาทรงกระโปรงนะคะ ก็มีติดมาเป็นขายาวค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่บางตัวอาจจะเป็น5ส่วน6ส่วนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นสูง155นะคะก็จะเป็นขายาวถ้าสูง180ก็จะเป็น5ส่วนนะคะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะคะแต่ถ้าชอบ
อ่ะ ค่ะ
CF ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ
ได้ตามที่เรารีวิวทั้งหมดนี้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นสายลุ้นอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้าจ๋าของเรามีเปิดจองนะคะลูกค้าจ๋าสามารถทักหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า 3,400 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลย คุณภาพเกรด A ลูกค้าจ๋ามือสองของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายประมาณการ 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าอยากเอาไปอัพทำราคาแนะนำให้เอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าห้ามพลาดกันเลยทีเดียว กับกางเกงใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่บางเบา รวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 18 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้ว หมวดนี้ห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก ราคาย่อมเยาวค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา 3,400 บาท หมวดสินค้าราคาประหยัดคุณภาพเกรด A สวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าเป็นงานโทนสีพื้นมีมานะ ลายดอกลายจุดลายกราฟิกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลายริ้วนะคะ
มีค่ะ
เรียกได้ว่ามีมาให้หมดเลยนะ แล้วก็รวมเนื้อผ้ามาให้อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็หมวดนี้นะคะโอเคโอเค
อะไรนะคะ
หมวดนี้นะคะสินค้า สินค้าหมวดนี้เป็นสินค้าหมวดราคาประหยัดลูกค้าจ๋าสินค้าในหมวดราคาประหยัดสามารถซื้อครบ10กระสอบแถมฟรี1กระสอบได้เลยเพราะของเขามีโปรโมชั่นให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะอันนี้นะคะเราก็รีวิวประมาณการนะคะเดี๋ยวที่เหลือยังไงให้ลูกค้านะคะไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงรวมผ้าเอวยางยืดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะหมวดสินค้าราคาประหยัด 45 โลราคา 3,400 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 150-180 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 18 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก2ช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ